สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ประกาศเตือนจากกรมอุตุมาบอกกันว่าช่วงวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ ภาคเหนือตอนบนอุณหภูมิก็ยังจะลดลงหนาวเย็นต่อไป ส่วนภาคใต้ฝนก็ยังหนักคลื่นลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเช่นเคยนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ คือช่วงวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ 2566 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลก็มีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวรวมทั้งให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนั่นเองครับ 1สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนตอนนี้ก็คือมีอากาศหนาวเย็นลงอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงด้วยตามมานั่นเองครับ อย่างไรก็ให้พี่น้องได้ดูแลและก็รักษาสุขภาพในช่วงอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้สำหรับอากาศหนาวเย็นก็ยังจะหนาวเย็นไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์และก็จะน่าจะไปเริ่มอุ่นขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม 2566 กันต่อไปและก็จะน่าจะคงจะไม่หนาวอีกนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับข่าวความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับสภาพอากาศก็จะได้ไม่พลาดกัน